สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ แถวแถวนี้ครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับในช่วงน้ำหลายๆ ครับทางเส้นนี้นี่ รถสิเลียนบ่ได้นะครับรถสิเลียนบ่ได้ ครับเต็มเบิด นะครับแต่เส้นทางคอนกรีตนี่เพิ่ง เห็นแล้วนะครับเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เฮ็ดแล้วช่วงปลายปีที่แล้วครับน้ำท่วม นะครับเฮ็ดได้ บางช่วงเฮ็ดได้แค่เลนเดียว ครับ น้ำมาก่อนนะครับเฮ็ดบ่แล้ว <coughs> นะครับ นี่นะพี่น้องนะครับ วิวงามบ่ นะครับบรรยากาศสวยบ่ ครับยามแลงนะครับ ใน ไร่อ้อย นี่ ครับถ้ารถตัดก็เป็นแบบนี้พี่น้องถ้ารถตัดนี่ก็สิเกลี้ยง เกลี้ยงบ่มีตออ้อย ครับรถตัดถ้าคนตัดก็สิฮุบคือๆนะครับ <laughs> รถตัดมันก็สิเบิ่งก็สิงาม เนี่ยคือกันพี่น้องเนี่ยรถตัด นี่ครับรถตัดกรีดร่องใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว นะครับ คนตัดนะครับนี่ฟังในคนตัดเบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับเป็นจังได คือนะครับคนตัด ตัด นะครับแปลงอ้อยผมก็สิบ่ไกลจากนี้ไปปานใดพี่น้องบ่ไกลจากนี้ไปปานใดนะครับแต่ไกลทางนี่ละ ครับแต่ว่าอยู่ไกลห้วยอยู่นะครับอาศัยน้ำห้วยบ่ได้ <laughs> ถ้าได้น้ำห้วยนี่เมื่อกี้นี่ได้น้ำห้วยนะครับ ดีเลยล่ะครับดีเลยได้น้ำห้วยนะครับน้ำเต็มห้วย พาขี่รถเบิง ห้วย เบิงทาง อันนี้เป็นเขต ที่เป็นเขตชลประทานนะครับเขตน้ำนะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่นะครับของกรมชลประทานครับคุณพี่น้องในป่าพุ่น จุดหนึ่ง นะครับไปทางนี้นะครับอันเมื่อกี้ไปทางนี้ นะครับนี่น่าจะมีทั้งของโรงงานนะครับของโรงงานทั้งของ รัฐนะครับไปเส้นทางเดียวกัน ช่วงหน้าฝนน้ำท่วมเบิดหม่องทางนี้ นะครับเป็นหม่องเล่นน้ำ ครับของหมู่บ้านนี้นะครับเล่นน้ำ กับแปลงว่าผมก็สิอยู่ ส่วนทางนี้พี่น้องส่วนทางนี้แหละส่วนทางนี้ มีทางโค้งนี่ ครับแถวๆนี้ละพี่น้องบ่ไกลดอกแถวๆนี้ละนี่ ส่วนทางนี้ละนี่ปลานี่มันบังปลามันบัง บ่เห็น นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพายไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ อ้อยน่าจะเหลืออยู่ แปลงเดียวนะครับ <laughs> เหลืออยู่แปลงเดียวแปลงผมแปลงเดียวฝั่งทางนี้ ด้านนี้เพิ่นเอาออกไปเบิดแล้วครับ ฝั่งทางนี้ออกเบิดแล้วครับ ครับ เหลือแปลงเดียวที่เห็นอยู่ละพี่น้อง อันที่เห็นอยู่นะครับ แปลงนี้ละนะครับ 11 ไร่นะครับ ที่ยังอยู่นะครับ ยังบ่ได้ตัด นี่ครับ แปลงนี้ละ เห็นอยู่นี่ละนะครับ ซึ่งอยู่บ่ไกลทางเส้นนี้ ครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับ ได้นำความรู้นำสาระต่างๆ นะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ